เขาบอกว่าตรงข้ามก็คือบ้านเก่าบ้านหลังทรงไทยยังอยู่ป่ะ
ไม่อยู่นะเป็นที่ที่ตอนแรกที่ปลูกบ้านเสร็จปุ๊บแล้วมองเห็นเป็นบ้านทรงไทยปุ๊บไม่ชอบวิว
อืม
เออเออ
กลัวมีความกลัวนิดนึงเพราะว่า
เออ
มันไม่ใช่ทรงไทยสวยๆไงเป็นทรงไทยที่ดูแล้วกลัวมีของฝาก
เก่าๆ เออเออ
กลัวไปมองดูวิวแล้วเดี๋ยวเจออะไรก็เลย
แปลก
แล้วพอดีเขาขายปุ๊บก็เลยซื้อที่ตรงนั้นแล้วบอกว่าช่วยเอาบ้านทรงไทยนี้ออกไปให้หน่อย
ก็เลยไปซื้อซะเลย ออกไปด้วย
ใช่แต่ว่าโชคดีมากเลยนะว่าโอนยังไม่ทันถึง2 เดือนขายออก
ได้ขายได้ขายออก
ขายออกใช่ก็เลยได้ทุนมาสร้างบ้านต่อ
อ๋อ
แถว
อ๋อโชค
ก็คือได้กำไรอ่ะ
ใช่ได้กำไรได้กำไร
ก็คือเราซื้อแล้วเราก็ขายเลย
ซื้อปุ๊บโอน 2 เดือนพูดเล่นๆว่าอยากได้ไหมมีคนมาดูพอดีก็เอาเขาเอาก็ดีเลย
2 เดือน
อู้
เพราะตอนแรกเราไม่ได้มีแผนจะทำอะไรอยู่แล้วแค่ต้องการว่า
เอา
มองไปแล้วมันโล่ง
อ๋
โล่งตา
ตาไม่ได้มี
ๆอ่
อ
อะไร
า
มายืนลำอะไรอย่างนี้
เอ อได้ทุนมาสร้างบ้านเลยเนอะ
ดวงดี
ก็คือขายได้กำไรได้ทุนมาสร้างบ้านเลย
เออโชคดีจังเลย
ถูกช่วงนั้นก็เนาะขายไปปุ๊บก็ได้ทุนมาสร้างบ้านต่อเพราะว่าช่วงนั้นก็มีช็อตๆเหมือนกันนะเวลาคนเราสร้างบ้าน
โอ้โหช็อตอยู่แล้วใครทำบ้าน
<laughs> ค่าใช้จ่ายมันเยอะเหลือเกิน
เจ๊ขายทั้งที่ดินตรงข้ามขายทะเบียนรถก็ขาย
เออ
อ๋อเหรอ
ตอนนั้น
ทำทุกอย่างเลย
ขายเพราะมันช็อตไง
เพื่อมาสร้างบ้านอะนะ
เออ
ใช่ใช่เพราะว่าพอเราอยากนู่นอยากนี่มันก็ค่าใช้จ่ายมัน สร้างบ้านมันก็บาน
มันก็บานไปเรื่อยๆเออสวยอะบ้าน
เนี่ยก็ดูบ้านนางติดเป็นนี่เลย
โอ้สวยบ้าน
สวยมาก
แถวบ้านแกนั่นแหละ
สวย
เฮ้ยอยู่ตรง
แถวบางนาแถวบ้านแกนั่นแหละ
เหรอ
ใช่น่าจะอยู่
วิวดีด้วย
แต่ว่าอยู่ในหมู่บ้านใช่ไหม
ย่านเดียวกันใช่สนใจไหมพี่แจ๊ค
ไม่เป็นไรพี่
จะขายอีกแล้วเหรอ
มี
ซื้อไหมซื้อไหมเนี่ยเผื่อมีลูกว่ายน้ำหลังบ้าน
<laughs> ช่วงนี้ช็อตแล้วยังไงเดี๋ยว
โอ้มันทำบ้านของมันไว้แล้วที่
เออ
เอ้ย
สระบุรีอย่างใหญ่โตเลย นะฮะ
อืม